โค้งสุดท้ายของเอเชียนพาราเกมแล้วครับวันนี้ทัพนักกีฬาไทยยังคงโกยเหรียญอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะสายชลคนเจนครับวันนี้คว้าเพิ่มอีก1เหรียญทองในการแข่งขันวีลแชร์เรซซิ่ง T54 ในขณะที่สาครขันธสิทธิ์ครับวันนี้ทำเหรียญทองที่2ให้กับตัวเองในการแข่งขันเทนนิสหญิงเดี่ยวครับ อินชอนเกมวันนี้เป็นโค้งสุดท้ายของการชิงชัยวีลแชร์เรซซิ่ง 800 เมตรชาย T54 โดยมีนักกีฬาไทยทั้งหมด 3 คนลงสนามโดยสายชลคนเจนเจ้าของเหรียญทอง 100 เมตรยังคงโชว์ความยอดเยี่ยมหลังเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกด้วยเวลา 1 นาที 35.62 วินาทีทำลายสถิติชิงแชมป์เอเชียและพาราลิมปิกเกมรอบคัดเลือกของเรวัตตานะส่วนเหรียญเงินเรวัตตานะเหรียญทองแดงเป็นประวัติวะโฮรัม
ดีใจมากครับที่ได้เหรียญก็ เจอจีนนะครับ3ตัวแล้วก็ไทย3คนเหมือนกันครับ ก็เป็นยากครับเพราะว่าจีนเขามาดีครับแล้วก็พอดีเราได้ช่วยกันแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีที่เราขึ้นแซงจีนขึ้นมาได้ครับทำให้เราชนะครับ
ต่อด้วยวีลแชร์แบดมินตันคู่ผสมคลาส WS 1 และ 2 จักรินหอมหวนและอำนวยเวทวิหารตบเอาชนะเกาหลีใต้ 2 เซตรวด 21-16 21-15 คว้าเหรียญทองแรกของทีมแบดมินตัน ปิดท้ายที่วีลแชร์เทนนิสหญิงเดี่ยวสาครขันธสิทธิ์พบกับฮวงหินเหรียญจากจีนโดยสาครนั้นยังคงเหนือชั้นตบเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็น 2 เซตรวด 6-3 และ 6-1 คว้าเหรียญทองที่ 2 ให้กับตัวเองในรายการนี้ ช่วงนี้ไปติดตามสรุปเหรียญทองล่าสุดกันครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้ครับยังคงมีการชิงเหรียญทองกันอีกแม้ว่าจะมีพิธีปิดในช่วงเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยอำนวยวิเสมอวงศ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากเกาหลีใต้